596นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์1มิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับหนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับขนาดการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ
Bull Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
596นะครับ3ขา mini เทรนเนอร์1มิลลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ จับหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือ สวยงามครับโป๊ะ ผ่านครับ597ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ จับหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือครับปั่นครับให้เกิดแรงยกนะครับ ปื๊ดผ่านเลยแต่ก็เลี้ยวกลับ ผ่านครับ598ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ จับหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือป้าย ผ่านครับ599ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สวยงามผ่านเลยครับ ผ่านครับ600ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับจับหลวมๆแกว่งแบบนี้หรือสะกิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ออกตัวแนวตั้งครับไป ปึ๊บ ปุ๊บ หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมเมอแรงขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นดังบูมเมอแรง